โปรแกรมบอลวันนี้ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ และขอแสดงความยินดีสำหรับสมาชิกที่ทายกิจกรรมถูกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่ทายถูกนะครับ สามารถ ทักบ้านเขียวแจ้งรับของรางวัลกันได้เลยนะครับ และสำหรับใครที่รับชมคลิปนี้นะครับ อยากร่วมกิจกรรมนะครับ สามารถแอดไลน์ทักบ้านเขียวเข้ามากันได้เลยนะครับ รายละเอียดตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับ โอเคครับ วันนี้มีโปรแกรมมาฝากกัน แปด คู่นะครับ เรามาดูคู่แรกนะครับ ในศึกฟุตบอลสวีเดนออสเตรเลียคานะครับ อย่างคู่นอร์โคปิ้งนะครับ พบกับวานาโมนะครับ แข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนนะครับ คู่นี้จะเป็นคู่ วี ไอ พี นะครับ และเป็นคู่ที่ให้ทายกิจกรรมนะครับ ใครที่สนใจนะครับ สามารถทักบ้านเขียวเข้ามากันได้เลยนะครับ ต่อไปมาดูในศึกฟุตบอลโรมาเนียซูเปอร์ลีกนะครับ อย่างคู่ยูนิเลียนะครับ พบกับซิซิลิต้านะครับ แข่งขันกันในเวลา ห้าทุ่มนะครับ ต่อไปนะครับ มาดูคู่ที่สองนะครับ ดินาโมบูคาเรสต์นะครับ พบกับโบตาซานี่นะครับ แข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับ ต่อไปมาดูในศึกฟุตบอลสวีเดนซูเปอร์เลเทนนะครับ อย่างคู่แลนสโคนานะครับ พบกับเทเลบอกนะครับ แข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนนะครับ และคู่ที่สองนะครับ อันซิกเทนนะครับ พบกับเฮลซิงบอกนะครับ แข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปมาดูในศึกฟุตบอล เยาวชนชิงแชมป์อาเซียนนะครับ รุ่น ยู ยี่สิบสาม นะครับ อย่างคู่ อินโดนีเซียนะครับ พบกับมาเลเซียนะครับ แข่งขันกันในเวลา สองทุ่มนะครับ ต่อไปคู่ที่สองนะครับ ฟิลิปปินส์นะครับ พบกับบรูไนนะครับ แข่งขันกันในเวลา สองทุ่มเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปมาดูในศึกฟุตบอลฟินแลนด์พรีเมียร์นะครับ อย่างคู่มาเลฮามนะครับ พบกับฮาก้านะครับ แข่งขันกันในแข่งขันกันในเวลา สี่ทุ่มนะครับ ส่วนใครที่อยากรับชมการวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับ สามารถดูได้ที่ playlist หน้าช่องนะครับ ส่วนใครที่อยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวเน้นติดดาวนะครับ หรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอส ที หนึ่งหนึ่ง นะครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ และนั่นคือตัวเน้นๆที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ